สังเกตดูที่ธูป แอดจุด16 16 ดอก แต่ว่าธูปไหม้แค่15 ดอกนะคะ บ่ไหม้หนึ่งดอกนะคะ เอา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เนาะค่ะ เทพเทวดาอารักษ์เนาะค่ะ เทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ขอหลวงพ่อทุกๆองค์ ขอปู่เพชรเงิน นาคราช ย่าโกมินทร์ด้วยเด้อ ขอให้ปาฏิหาริย์ เลขตัวใดที่จะออก ในวันนี้ช่วงบ่าย 3 โมงเย็นถึง 4 โมงรัฐบาลไทย ก็ขอให้แจ้งออกมาในเลขธูปนี้ด้วยเถิดค่ะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ รวยๆ เด้อ ขอปาฏิหาริย์จงเกิดด้วยเถิด เมื่อกี้วางผิดทางเนาะค่ะ ตัวแรกก็มา 5 เนาะค่ะ ดูน่าจะเป็นเลข 5 ตัวใดบ่แม่นก็บ่ต้องมาเด้อ ตัวใดที่จะออกถึงจะต้องโผล่ออกมาเด้อปู่เด้อ ตัวไหนไม่ใช่ก็อย่าให้มีเลขออกมา คันแม่นก็ให้เป็นเลขที่จะออกมาในออกมื้อนี้เด้อ สาธุเด้อ เลข 5 เนาะค่ะ ออกมาแล้ว ตัวแรกคือเลข 5 เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ธูปที่จุดไว้เนาะค่ะ จุด 16 ดอก แต่ปรากฏว่าไหม้แค่ 15 ดอกเนาะค่ะ บ่งบอกเอียงเนาะ เลขธูปก็มาเลข 5 แล้วค่ะ ตัวแรกเนาะ แนวทางรัฐบาลไทย วันนี้นะคะจากโจพารวย ขอให้ FC แฟนช่องนะคะ เฮงๆ ปังๆ หมานๆ เด้อ มื้อนี้เด้อ ขอปาฏิหาริย์เด้อค่ะ เบิ่งวิวไปนำเนาะ FC เบิ่งวิวรอตัวเลขก่อนนะคะ รอตัวเลขแนวทาง ตัวที่สอง เห็นหัวแล้วเนาะค่ะ เห็นหัวมาแล้ว เลขหยังเนาะเนี่ย เลข 9 บ่ ที่สองหัวโผล่มาแล้ว เห็นแต่หัวเนาะค่ะ เลข 9 เนาะค่ะ ตัวที่สองคือ 9 เนาะ ตัวที่สองคือ 9 เนอะ อ่ะ รอก่อนเด้อ FC เด้อ ให้ดูวิวเนาะค่ะ ดูวิวสวยๆ ไปก่อน เพราะจุดตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะค่ะ แอดจุดธูปเวลาเที่ยง ตอนเที่ยง ขอแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขที่จะออกบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นวันนี้เนาะค่ะ งวดที่แล้วแอดได้ 511 หรือ 311 เนาะค่ะ ปรากฏเลขออก 51 ล่าง งวดนี้ 59 มาแล้วเนาะค่ะ เลขสองตัวก็คือ 59 สองตัวคือ 59 เนาะค่ะ ดูวิวไปก่อนเด้อ เอฟซีเด้อ ระหว่างที่รอแล้วค่ะ ระหว่างที่รอก็จะพูดให้ฟังเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ แอดได้จุดธูปได้ 511 หรือ 311 ก็ออก 51 เนาะ งวดก่อน ก่อนย้อนหลังกลับไปอีกสองงวดนะคะ แอดจุดได้ 890 เลขออก 09 ข้างบนนะคะ แอดก็เลย เอ้า วันนี้ก็อยากจุดอีกแล้วค่ะ ก็ขอหลวงพ่อทุกๆองค์ แล้วก็เทพเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน แล้วขอปู่เพชรเงินนาคราช ย่าโกมินด้วย ก็ขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิดนะคะ ขอให้ปาฏิหาริย์จงเกิด ขอให้เป็นเลขที่จะออกในวันนี้บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นนะคะ ฝากเอฟซีแฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้รวยไปพร้อมๆกัน มีโชคมีลาภพร้อมกันนะคะ ขอให้รวยยกช่องไปเลย วันนี้ขอปาฏิหาริย์จงเกิด เฮงๆ ปังๆ รวยๆ หมานๆ ทุกๆคนทุกๆท่าน ตัวที่สามหัวกำลังโผล่มาแล้วนะคะ ตัวเลขตัวที่สามหัวกำลังโผล่มาเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ เอ้า เป็นเลข 2 บ่ 592 บ่ เลขธูปนะคะ เลขธูป 16 ดอกที่จุดวันนี้ แต่ว่าไหม้ 15 ดอกนะคะ จุด 16 ดอก แต่ว่าไหม้แค่ 15 ดอก 15 สิมาอีหลีบ่ 1551 สิมาอีกอยู่บ่ เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดเนาะค่ะ เลข 2 นะ 592 ชัดเจนแล้วค่ะ เลขธูป 592 แม่นบ่ เลขธูป 592 เนาะค่ะ เอฟซี ขอเฮงๆ ปังๆ หมันๆ รวยๆ ทุกๆ คนทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้เด้อ รวยยกช่องเลย 592 งวดนี้ เฮงปังดังรวยทุกๆ คนทุกๆ ท่าน เลข 2 ก็คือเลข 4 เด้อเนาะ เนาะ เลข 2 คือเลข 4 บ่ เอฟซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแม่เนาะค่ะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ รวยๆ ค่ะ วันนี้ก็มีเลข 592 และก็เลข 15 เนาะค่ะ เพราะจุดธูป 16 ดอก ไหม้แค่ 15 ดอกนะคะ ฝากเอฟซีแฟนช่องเฮงๆ ปังๆ เด้อปู่เด้อ เอา คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ